หากเปรียบสยามเป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ เศรษฐกิจก็เปรียบได้ดั่งเป็นดั่งดอกของต้น สังคมก็เปรียบได้ดั่งกิ่งก้านที่แผ่และให้ร่มเงา แต่สิ่งที่ทำให้ต้นไม้ต้นนี้สามารถยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่มีเพียงแค่ดอกหรือกิ่งก้านเพียงเท่านั้น หากคือรากฐานของความมั่นคงของคนไทยทุกคน รากนั้นคือแรงของทุกอาชีพที่ร่วมกันโอบอุ้มประเทศไว้ ไม่ว่าจะเป็นแรงมือของเกษตรกรที่ช่วยปลูกพืชทุกเมล็ดให้ทุกคนได้กิน แรงคิดของครูและอาจารย์ที่คอยหล่อหลอมให้ลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคม แรงใจของแพทย์และพยาบาลที่ช่วยเหลือดูแลชีวิตของผู้คนมามากมายนับไม่ถ้วน และแรงกายของประชาชนทุกคนที่ยังยืนหยัดและเสียสละในหน้าที่ของตน เพราะความมั่นคงของสยามมิได้เกิดจากเพียงใครคนใดคนหนึ่งเพียงเท่านั้น แต่เกิดจากคนไทยทุกๆคน เมื่อเรายืนเคียงกันด้วยความเข้าใจ และร่วมแรงก้าวเดินต่อไปด้วยความหวัง เศรษฐกิจไทยก็จะมั่นคง สังคมไทยก็จะงดงาม และสยามก็จะดำรงอยู่สืบไปอย่างภาคภูมิ ขอบคุณครับ